โอละนอ เอาล่ะครับย่าแม่นี่ล่ะเขาว่าหมอลำแซมหน่อยบอกซื้อโดยตรงนามสกุลวรรณจักรนามฉายาเสียงทองเกิดอยู่บ้านโคกลามเป็นนักเลงลำเจ้าคนสาคนลือ กาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นไผกระทำหาแนวแม่นเสื้อแถวแนวไผมาลำได้มาลำดี พอไพบุญเสียงทองเป็นผู้ศิษย์สอนมาทั้งจังหวะเดินก่อนพร้อมการฟ้อนการเล่นย้ำลำ ร้อง โอ ละนอ พี่น้องใหม่ชาวไทย เอาล่ะครับย่าแม่นี่ล่ะเขาว่าหมอลำแซมหน่อยโคกลามหัวหินฝูงหมู่คนนิยมว่าผมลำเก่งว่าผมนี่ลำเลงปานน้ำต้นไปแต่งก่อนขึ้นได้ไขรับเป็นร้อยร้อย ร้อยร้อยตลอดทั้งเด็กน้อยกอดข้างกอดแต่ผู้สาวให้เซลเซลอยากได้เป็นคู่จำเอาไว้เด้อหมูนี่ละหมอแซมลำใส่พินใส่ซอยหุยหุยลำใส่ปีละก็ลำใส่คุยแห่งคักดีลอยลำดอกแม่แบบสร้างดื่มไว้พวกกู้พวกข้าลำก่อนทุกข์แล้วก็ลำก่อนยากก่อนห่างก่อนนี้ละผู้สาวปากสีหอเขานำส่งลำจังสีแล้วก็บ่มีจงบทบาทบาทเดินผู้ใส่ฟังแล้วก็เพิ่นของแข็งยิกแยกลำเด้อแม่มีก่อนแปลกแปลกส่วนเดิมส่วนดมคนจังไฟละนิยมตอนผมใส่ได้หมอแซมน้อยนี่บ่ทันได้ไงรับเป็ดละผู้สารเบาพื้นผมละก็เบาพื้นก่อนแต่งเองบ่ยากเพราะตามีกระดาษไม่ต้องสงสัยสิมักศาสตร์สิมักไว้เชิญเลยรีบบอกนักก็ทิมสอบหรือตีมัดผมว่าตั้งแต่ตกลงชอบยังบ่บาหรือเด้อพอละสิมักก่อนพระเทศสังขยูก่อนเด้อน้องละผู้สาวเขาโสเรื่องหอเรื่องดาบเรื่องสาวสาร้อนยากอยากได้ผัวจันแล้วก็ผมช้ำและเราฝีมือต้องกันถือเด้อพอละสิมักก่อนหันเจกสวยกวายเตียวมาก่อนหันเจกสวยกวายเตียวก่อนเด้อน้องก่อนเด้อน้องละผู้สาวของเคี้ยวฮือสินใส่พอขอเสียงคนเคี้ยวหน่อย มีคนเคี้ยวไหม ตีสองแล้วเด้อ ตีสองแล้วเด้อผู้ใดสิจอบไว้ก็ไปเด้อ ผู้สาวของเคี้ยวฮือสินใส่พอ เอาเด้อพอละผู้สาวของเที่ยวเออสินใส่พอให้ก็บอกมาเถาะก่อนได้มันดีก่อนได้มันดีบ่ลำสิงต้องมีก่อนลำสู่ยาง ซอยซอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยนกกิ๊บกี้บินขวมไปเตยผู้ใดบ่ท่านได้ล่องกระเทยแสดงมาบ่ท่านได้คุ้มค่าเด้อ เอาเด้อพอละเสียบ่เพื่อนลำนี่ก็มีต่างลำลำก่อนลำเรื่องละผู้เครื่องต่างเครื่องละเครื่องอยู่เครื่องกินเครื่องต่างเครื่องละเครื่องอยู่เครื่องกินดินต่างดินจะดินหน้าดินบ้านหันต่างห่างลำหมูลำก่อนหันต่างห่างลำหมูลำก่อนละผู้ก่อนต่างก่อนละก่อนเจ้าก่อนไฟแล้วเด้อน้องแต่ไว้สิไปเอาแต่ไว้สิไปก่อนดับก่อนดีแล้วก็มีต่างมีมีคนละอย่างมีต่างต่างมันบอกคือกันหันต่างหันละหันเกี่ยวหันลิ้นเด้อกินต่างละกินบูดกินข้าวกินต่างกินละกินบูดกินข้าวหอมเด้อน้องแต่กินผู้สาวเวลาดมเค็มแล้วก็แองแองแอง แอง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 อ่า แองตั้งแอมแอมบัดแอมบ้าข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 าเลี้ยวขาสั่นแล้วก็มันตามันกินมันนอนนอนต่างนอนนอนไงนอนกลมนอนต่างนอนนอนไงนอนกลมหัวกับพี่นอนรวมหัวกับพี่นอนรวมหลังจากกินแล้วแล้วก็จะให้ผัวแข่งทำงานเจ้าก่อนเบ้าพื้นบอลแล้วก็พี่ตั้งบอลละบอลป่าบอลลงสูงต่างสูงสูงห้วยสูงสร้างห่างต่างห่างห่างต่างห่างห่างไม้สายป่าป่าทางป่าป่าในปันดอกลานังเอ้ยกินนารีบ่คือป่าเจ้าดอกอยู่ใต้สายบึ้งอยู่ใต้สายบึ้งมีตั้งแต่ห้าผือเป็นนุ่งยังยัง ฟ้าไม่ฟ้าเชลาตายังนี่ล่ะคือผือหลายแท้
ตายยังไง
ตาหาห่วงก็สองห่วง
จักห่วงอะไรว่าจะมันได้พิเศษ
ฟ้า ขนขึ้นหลายแท้ ระวังเฉียนเนี่ยได้มือกล่องได้ เอาเด้อพอโลกของเฮามันต่างแต่งบ่คือกันขันต่างขันขันหินขันแก้วเด้อแก้วต่างแขวแขวขาดแขวปื้มยืมต่างยืมยืมขวัญยืมมีดขีดต่างขีดขีดขันปันคองกระดองต่างน้องไปดองผือดองเราน้องแต่เก่าน้องหันน้องไข่น้องแต่เก่าน้องหันน้องไข่ในต่างในในพันในรอยกระเจ้าต่างข่อยเจ้าขาวข่อยดำเจ้าต่างข่อยเจ้าขาวข่อยดำหำต่างหำหำขาวหำแหล่แส่ต่างแส่แส่เจ๊กแส่จีนกะหินต่างหินหินซาหินอ่อนขาวคอนลอนเขาเอิญหินปูนขาวคอนลอนเขาเอิญหินปูนตูนต่างตุลตูนโนตูนสวดเด้อบวชต่างบวชตูนต่างตูนตูนต่างตูนตูนบ่ละ มีหม่องตูนมีหม่องนู่นนมไม่อย่างเนี่ย
จักตูนบ่ตูนละลูกแม่นี่หีโตนบ่สุคน
โอ้ยอันนั้นบ่เห็นน้ำแต่ว่าอันเห็นน้ำนี่ไหมมาแปะแท้ นมยังไหนมาหน่อยจ้ะ
เขาสิไปเฮ็ดอยู่กำลังจองคิวหมอเทพตอนนี้คิวยาวหลาย หลังปีใหม่พอกันค่ะ ประตูน้ำโพลิคลินิก
ของข่อยเฮ็ดได้บ่ได้ นมต่างนม ตุนทางตุนตุนโตตุนสวดเด้อบวชต่างบวชบวชพระบวชเนนเห็นต่างเห็นเห็นไล่เห็นอมกลมตากลมกลมตากลมกลมตากลมกลมซองกลมดูหูตามหูหูหูดาเด้อปากต่างปากปากไก่ปากเห็นแต่ไรปืนเพิ่นคนหินแก่แดดแม่ต่างแม่แม่ต่างแม่กลัวแม่ต่างแม่แม่ต่างแม่กลัวหัวต่างหัวหัวช่วยหัวเขาหลักก็เราต่างเราเราต่างเราเราขาเราขาหน้าต่างหน้าหน้าเด็ดหน้าดาดหน้าน้ำตนตาดหน้าหน่อยอ่อยหนูแล้วก็หูต่างหูหูกบหูเขียดเบียดตั้งเบียดเบียดใส่เบียดขัวแล้วก็เมียเบียดหัวเบียดตุนของไข่ไก่ตั้งไก่ไก่ตุ่มไก่ย่องไก่ตั้งไก่ไก่ตุ่มไก่ย่องกองตั้งกองกองเพ่งกองตุ่มตุ่มตั้งอุ้มอุ้มตั้งอุ้มอุ้มตั้งอุ้มอุ้มฮะอุ้มสิงสิงต่างสิงสิงขันสิงถวยหวยตั้งหวยหวยของน้องแบนตั้งหวยหวยของน้องแบนผู้แค้นตั้งแค้นแค้นน้อยแค้นใหญ่ให้ตั้งให้ให้ปางให้ปอให้ตั้งให้ให้ปางให้ปอต่อตั้งขอต่อขำต่อแต่ต่อน้อยแกนแดอยู่ใต้งาขำตั้งแต่ขั้นกันน้ำตัดผีงูเห่า บัดนี้หมายความว่าก่อนจะก้าวขึ้นห่านเดินผ่านคนฟังพอจะถึงเวทีที่สถานลำรองมีคนมองน้ำกลหลายคนแตกตื่นเสียงปรบมือบืนบืนแซ่ส่องของโคการแต่งตัวนี่ก็โกสวยมากน้ำตาการแต่งตัวนี่ก็โกสวยมากน้ำตาคือตามการเวลาพอสัทธาจ้างเพิ่นได้วางเงินไว้สัญญามัดผูกหอดเบื่อแล้วงานเจ้าแต่งท่านคือมือนี้คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเป็นบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณแม่เสาของเฮาเออผู้เล่าล่มเสียหายตายเสียจากไปเหลือไว้แต่คุณงามความดี บัดนี้พอคำว่ากฐินนี่แปลว่าหยัง แปลว่าไม่สะดึงหรือว่าไม่ขึงเหตุผาบงจีวรกฐินตามโบราณอาจารย์เพิ่นกล่าวไว้มีกันอยู่สามอย่างคือหนึ่งมหากฐินสองจุลกฐินสามโจรกฐินจือเอาจำไว้มหากฐินนี่แปลว่ากฐินกองใหญ่มีบริวารหลายรวบรวมเวลาตะเตรียมโดนเลยถือกันว่าใหญ่หรือเรียกกันว่ามหากฐินจุลกฐินนี่หมายถึงกฐินน้อยรวมเวลาเฮ็ดน้อยเฮ็ดมือดีโฮมมือดีทอดมือดีเลยเฮ็ดเปล่าเฮ็ดปังภาษาไทยเอิ้นว่ากฐินรีบด่วนภาษาลาวเอิ้นว่ากฐินแลนโจรกฐินนี่หมายถึงกฐินโจรคือกฐินที่บ่ได้ปักฉลากบ่ได้บอกให้พระสงฆ์ในวัดนั้นหูเตรียมพร้อมแล้วก็ลักไปทอดเลย เหตุนี้ล่ะพี่น้องจังเรียกว่ากฐินโจรหมดทุกคนฟังเล่าไม่จือจำเอาไว้ฟังเด้อพวงคนเฒ่าจำเอาได้ประโยชน์ขอโทษนักปราชญ์เจ้าผู้เรียนรู้ก็ผมมือสิบนิ้วกสิกมนกนอกปันท่าทั้งผู้บาอาจะละบายส่งองค์เจ้าผู้ใดเดาหรือโดนอาวุธไปบ่เข้าหอมบาดบะมิดเบิ่นรู้หัวเยอะเอ่ยอย่าลืม เมื่อแล้วพอ ผู้บ่าวผู้สาวเมื่อแล้วบ่คือหือสากแน่นอนขั้นเมื่อแล้วก็ขอให้โชคดีเด้อ เอาบัดนี้พอก้าวถึงปันในส่วนกองกฐิน ผ้าสบงจีวรที่ควรจัดตั้งผ้าที่ทำกฐินนั้นมีกันอยู่ห้าอย่างคือหนึ่งผ้าไหมสองผ้าเทียมไหมสามผ้าเก่าสี่ผ้าบังสกุลห้าผ้าซื้อมาจากตลาดลานค้าหาอย่างน้ำกันจัดสรรดีจนครบจังสีทำไปใดถูกวินัยหรือขอบริขารทั้งแปดสำรวจดูเรียบร้อยฟังไข่ก้าวแถลงฟังสิบอกให้แจ้งในเรื่องบริขารผ้าสังฆาจีวรบาทสบงจำไว้หามีดโกนมาให้ทั้งเข็มเย็บสอดประคตเอวและผ้ากองน้ำขบคันมีแปดอย่างเท่านั้นเบาเรื่องบริขารในตำนานกฐินพุทธองค์สอนไว้จารในถึงเรื่องกฐินเฮาเบาเติมยกที่ท่านขึ้นตั้งผู้ใดสั่งก่อนเฮา ศาสนาพระเจ้าองค์ซื้อกัสสปะศาสนาพระเจ้าองค์ซื้อกัสสปะกล่าวว่าท่านมหาเศรษฐีก่อทำสมัยนั้นบ่แม่นผมหาเบาเอาความจริงมาว่าสิต้องมีคู่บาดูตำราแต่งให้ลำได้บอกกลัวอาจารย์ขึ้นคนกลัวจัดแต่งแปลงก่อนแปลคำสอนธรรมะเกียรติว่าปีย่องเด้อยากว่ามันสมองใส่เรียวก่อนไว้เด้อของทางบาลีก็บ่ของแปลได้ดังใจ อ่านี่ละเพิ่นว่าท่านเพิ่นว่าบุญบุญนี่ท่านหยังก็ได้เนาะแม่เนาะท่านหยังก็ได้บุญได้กุศลเบิดสุอันสุแนวแม่นบ่น้องละกินนาลีโอ้น้องนะ แม่นบ่คุณกินนาลีท่านเข้าเม็ดหักท่านพักเส้นเดียวก็ได้บุญได้กุศลท่านคนได้เป็นเศรษฐีท่านสังกะสีได้มุ่งเล่าท่านเด่งท่านเดาได้เป็นเจ้านางเมือง เอายาวๆใส่แค้นที่หมอแค้นเข้าไป